สุจริตหรือดัดจริต ฉันเป็นถึงพนักงานออฟฟิศ แกเป็นแค่แม่ค้าขายส้มตำ เพราะอะไรที่ฉันทิ้งไปแล้ว ฉันไม่เก็บมากินให้เสียท้องหรอก ผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนี้ ฉันเขี่ยหาตามข้างทาง ฉันก็เจอแล้วอย่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
คุณน้ำฝน คุณวา คุณต้องปิดดีลงานนี้ให้ได้นะ ทำยังไงก็ได้ให้บริษัทของลูกค้าเลือกเราเป็นบริษัทคู่ค้า พวกคุณคงรู้ใช่ไหมว่าบริษัท ซี วี เอ็ม ทำกำไรสูงสุดในบริษัทผลิตอาหารของประเทศไทยเลยนะ
น้ำฝนทราบค่ะคุณนุก
ดี งั้นพวกคุณก็อย่าทำให้ผมผิดหวังล่ะ ห้ามพลาดเลยนะ ไม่งั้นผมคงต้องหาพนักงานใหม่ที่เก่งกว่าพวกคุณเข้ามาทำงาน
เรื่องนั้นพวกเราไม่พลาดอยู่แล้วล่ะค่ะ
คุณนุกไว้ใจพวกเราได้เลยค่ะ
ครับ ยังไงผมก็ฝากพวกคุณด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคุณเหนื่อยไหม
เป็นแม่ค้าก็ต้องเหนื่อยสิคะ แต่ฉันชินแล้ว
ครับ ไหนดูซิมีอะไรที่ผมพอช่วยได้บ้าง
ครับ ถ้าอย่างนั้น เอามะละกอไปขูดเลยครับผม
ได้เลย มา เดี๋ยวคอยดูฝีมือผมนะ
ฝนมันตกอะไรตอนนี้เนี่ย อุ้ยตั้งแต่เช้าก็ไม่ตก มาตกอะไรตอนที่ฉันออกมาข้างนอกเนี่ย
เฮ้ยคุณนุกนะคุณนุก ให้เรามาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้
ใช่ แถมยังชอบขู่พวกเราด้วย ฉันกลัวที่ไหน ถ้าฉันได้งานที่ใหม่นะ ฉันไม่ง้อหรอก
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน
ไปเราไปข้างในกันเถอะ
อุ้ย มีร้านส้มตำหน้าบริษัทด้วยอะ
เจ้าของบริษัทเขาคิดอะไรอยู่นะ ปล่อยให้ร้านแบบนี้มาเปิดได้ยังไง
low class จริงๆเลย
โอ้ย น่ากินมากเลยอะคุณ แฟนผมเนี่ยทำอาหารเก่งที่สุดเลย
โอ๊ยคุณ นี่นะ
บัตรสี ตาฉันจะเป็นกุ้งยิงไหมเนี่ยเยวา
นั่นสิน้ำฝน เฮ้ย น้ำฝน นี่มันปีเตอร์แฟนเก่าเธอนี่
ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอเธอที่นี่
น้ำฝน
ใครเหรอคะคุณ
เออ เออ นี่
ฉันเป็นแฟนเก่าปีเตอร์ไงจ๊ะ แต่ก็เลิกไปนานแล้วนะ เพราะปีเตอร์มันจน
นี่ฉันถามจริงๆเถอะเธอเป็นแม่ค้าส้มตำเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วขายได้วันเท่าไหร่อ่ะพอจ่ายค่ากินค่าใช้ให้แฟนเธอป่ะ
ว้า เธอก็พูดไป เขาอยู่ไม่สุขแล้วน่ะ
นี่น้ำฝน เราก็เลิกกันไปนานแล้วนะ นี่คุณยังต้องการอะไรจากผมอีก
ต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ต้องการอะไรจากคุณหรอกปีเตอร์
นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอเลิกกับเพื่อนฉันไป จะหาแฟนใหม่เป็นได้แค่แม่ค้าส้มตำแค่เนี้ย น่าสมเพชเขานอนน้ำฝน
คุณคะ ฉันเป็นแม่ค้าส้มตำแล้วมันผิดตรงไหน ฉันก็ทำอาชีพสุจริตเหมือนกันนะคะ
สุจริตหรือดัดจริต
น้ำฝน คุณอย่ามาว่าแฟนผมนะ
แหม แตะนิดแตะหน่อยไม่ได้เลยนะ ทำไม มันเป็นที่เกาะใหม่ของเธอแล้วเหรอปีเตอร์
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ น้ำฝน
ฉันไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมปีเตอร์เขาถึงไม่อยากพูดถึงเธอ เพราะนิสัยเธอมันต่ำแบบนี้ไง เขาคงจะอายที่เคยคบกับคนแบบนี้
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ ฉันเป็นถึงพนักงานออฟฟิศ แกเป็นแค่แม่ค้าขายส้มตำ ฉันกล้านักนะ
สงสัยมันคงจะกลัวแกแย่งปีเตอร์กลับมาละมั้งน้ำฝน
อ๋อ นี่เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะอะไรที่ฉันทิ้งไปแล้ว ฉันไม่เก็บมากินให้เสียท้องหรอก ผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนี้ ฉันเขี่ยหาตามข้างทาง ฉันก็เจอแล้วอย่ะ
ฉันขอถามหน่อยเถอะทำไมเธอถึงมาขายส้มตำในบริษัทใหญ่ๆแบบนี้ได้ หรือว่ามาขออาศัยที่เขาทำมาหากินหรือไง
ก็คงอย่างนั้นแหละวะ แต่เจ้าของที่เขาก็คงจะเอือมเต็มทนแล้วล่ะ ถ้าฉันได้ลองไปคุยกับคุณพิรัชยะ พวกเธอคงไม่มีที่ทำมาหากินแน่
ขอโทษนะคะ ที่คุณพูดถึงคุณพิรัชยะเนี่ย คุณรู้ไหมคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
แล้วเธอจะอยากรู้ไปทำไม
แต่เขาก็คงจะดูดีไม่โสโครกเหมือนพวกเธอสองคนหรอก
ผิดแล้วล่ะค่ะ
ผิดอะไร
ก็ผิดตรงที่คุณบอกว่าเขาไม่เหมือนกับพวกฉันสองคนยังไงล่ะคะ
อะไรเพ้อเจ้ออะไรของเธอ
ก็คนที่พวกคุณจะมาหาเขายืนอยู่ตรงหน้าพวกคุณยังไงล่ะคะ
หมายความว่ายังไง
ก็ปีเตอร์เขาชื่อพี่รัชยะเจ้าของที่นี่ยังไงล่ะคะ
ไม่จริงอย่างปีเตอร์เนี่ยนะจะเป็นเจ้าของที่นี่ได้
ใช่ แกมีหลักฐานหรือไง
แล้วพวกคุณมีเบอร์คุณพิรัชยะหรือเปล่าล่ะ คุณก็ลองโทรหาเขาสิ
นี่เธอมีเบอร์เขาหรือเปล่า
มีมี
เป็นไง ทีนี้พวกคุณจะเชื่อได้หรือยัง
เป็นไปได้ยังไง ชื่อนี้มันไม่ใช่ชื่อของเธอนี่เธอไปเปลี่ยนมาตอนไหน
ก็ตั้งแต่ที่คุณนอกใจ แล้วก็ทิ้งผมไปไง มันทำให้ผมมีเป้าหมายมากขึ้น จนผมมาเจอลูกหมูแฟนของผม เลยทำให้ผมมีทุกวันนี้ไง
ฝน แกไปขอคืนดีกับเขาสิ เขาเป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ
เออปีเตอร์ฝนยังรักปีเตอร์อยู่นะ ปีเตอร์เลิกคบกับยายนี่แล้วมาคบกับฝนเถอะนะมันไม่มีอะไรสู้ฝนได้เลย
เขาดีกว่าคุณทุกอย่างน้ำฝน พวกคุณคือคนที่คุณกันพจน์ส่งมาใช่ไหม กลับไปได้แล้วผมไม่อยากคุยกับพวกคุณ
เดี๋ยวก่อนสิปีเตอร์เธอรีบตัดสินใจไปหรือเปล่า
พอได้แล้วน้ำฝนเขาไล่ขนาดนี้แล้วจะอยู่ทำไม
ปีเตอร์
พอได้แล้วไป
เดี๋ยวปีเตอร์
ไปได้แล้ว
ผมขอโทษนะคุณ คือ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณฉันเข้าใจ
มีปัญญากินแค่ข้าวเหนียวหมูทอด น่าสงสารจัง
แค่กรรมกรคนงานก่อสร้างเทียบกับครอบครัวฉันไม่ได้หรอก
ถ้าผสมไม่ตรงสัดส่วนผนังจะร้าว
กว่าเจ้าของโครงการจะรู้บริษัทฉันก็ได้เงินไปกินไปใช้สบายแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าโกงนะครับ
ไม่โกงแล้วมันจะรวยเหรอ <laughs> แบบบ้านทรงนี้ไม่ยากหรอกบริษัทเราสร้างมาเยอะแล้ว
จริงด้วยครับคุณแม่
เอกสารที่วันให้มางบสร้างห้าล้านแต่หนูว่าจริงๆเราบีบให้เหลือสองล้านได้นะคะคุณแม่
โอ้ยถ้าบีบได้ขนาดนั้นเราได้กำไรเป็นร้อยล้านเลยนะลูกแต่เช็ค
ได้อยู่แล้วล่ะครับคุณแม่เยวาเขามีเส้นสายอยู่ในบริษัทนี้ใช่ไหมเยวา
ใช่จ้ะพี่เช็ค
ไปไป
เดี๋ยวนะคะคุณแม่ แม่วันโทรมาค่ะ ฮัลโหลวัน ว่าไง ฮะ จริงเหรอ
จริง ฉันเห็นผู้จัดการเตรียมเสื้อคนงาน น่าจะปลอมตัวเป็นผู้รับเหมา ระวังด้วยแล้วกัน
เออเออ ได้ได้ ขอบใจมากเพื่อน
ไม่เป็นไร อย่าลืมที่สัญญากันไว้นะ
ได้ ไม่ลืมหรอก เดี๋ยวฉันแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ แค่นี้นะ
อะไรเหรอลูก
เยวันบอกว่าผู้จัดการเขาปลอมตัว เป็นผู้รับเหมาเพื่อมาทดสอบบริษัทเราค่ะคุณแม่
ฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ปกติแหละครับคุณแม่ เขาคงกลัวว่าผู้รับเหมาจะโกงเงินทิ้งงานแหละครับคุณแม่ เพราะสมัยนี้มันมีเยอะครับ
อุ๊ย ดีนะที่ไม่ใช่ครอบครัวเรา เพราะครอบครัวเราไม่เคยโกงใคร
จริงค่ะคุณแม่
เป็นคนงานเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาเอาเอาอย่าอู้เดี๋ยวก็ไม่ให้กินข้าวหรอก ยังจะมามองหน้าอีก เอาลุง ยังไม่เสร็จอีกเหรอ ฉาบมาหลายทศวรรษแล้วเนี่ยผนังเนี้ย
จะเสร็จแล้วครับ
เร็วๆล่ะ เอ้า ยืนมองหน้าฉันเหรอ เออขอโทษค่ะ เมื่อไหร่วาจะมานะ
พี่เช็คพี่เช็ค นั่นพี่มิวเพื่อนพี่เช็คนี่
ไหนไหน
นู่นไง
เฮ้ย จริงด้วย เฮ้ย ไอ้มิว
อ้าวเช็ค
มานี่ดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ย หวัดดีแต่คุณแม่ฉัน แล้วฉันกับน้องสาวล่ะ แกไม่คิดจะหวัดดีเหรอ
พี่เช็คไม่ต้องไปแกล้งคนนักหรอก ดูสิ มีปัญญากินแค่ข้าวเหนียวหมูทอด น่าสงสารจัง
นี่ถ้าคิดจะมาแย่งงานจากครอบครัวฉันเลิกฝันไปได้เลยเพราะโปรไฟล์มันต่างกันลูกชายฉันเขามาดวิศวะผู้บริหารบริษัท ส่วนเธอมันแค่กรรมกรคนงานก่อสร้างเทียบกับครอบครัวฉันไม่ได้หรอก <laughs> ไปกันเถอะลูก
กินข้าวเหนียวหมูให้อร่อยนะคะพี่มิ้ว
เออขอโทษนะคะ ช่วยผสมปูนให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีฉันผสมไม่เป็นนะคะ
เธอกล้าดียังไงมาใช้พวกฉัน
คือ
แกมันก็แค่ผู้รับเหมา อ้าววามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาเมื่อกี้
ได้ได้ได้ผสมปูนแต่เช็คโชว์ฝีมือเลยลูก เร็วสิลูก
ผมผสมไม่เป็นครับคุณแม่
อะไรกันจบถึงวิศวะนะจะเช็ค เดี๋ยวนะคะ
เออผู้รับเหมาพอดีว่าคนงานแจ้งว่าท่อน้ำรั่วต้องตัดท่อทิ้งอะค่ะ
ไม่ต้องตัดเดี๋ยวไปดูเอง
ค่ะ
วันเกือบไปแล้วขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
แล้วนี่ยังมีใครปลอมตัวมาอีกหรือเปล่า
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เอ้าเธอเป็นพนักงานที่นี่ไม่ใช่เหรอวัน
ก็ใช่แต่ฉันเพิ่งทำงานที่นี่ได้สามวันเอง
เอาล่ะเอาล่ะเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนแล้วใครจะผสมปูนให้ล่ะ
ลุงลุงมานี่หน่อย
ครับ มีอะไรเหรอครับ
ผสมปูนให้หน่อยสิ
เอเมื่อกี้ผมได้ยินว่าคุณเฟิร์นให้บริษัทนี้ผสมให้ไม่ใช่เหรอครับ
นี่ลุงกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอถึงฉันจะเพิ่งเข้ามาทำงานฉันก็สามารถไล่ลุงออกได้เลยนะ
เร็วสิลุง
แต่ปูนมันหมดมันไม่พอผสมนะครับ
มันมีแค่นั้นก็ผสมแค่นั้นแหละเรื่องมากจริงๆ
ไม่ได้ครับถ้าผสมไม่ตรงสัดส่วนผนังจะร้าวถึงขั้นกำแพงถล่มเลยนะครับ
ช่างหัวมันปะไรโครงการอื่นฉันก็ทำแบบนี้แหละกว่าเจ้าของโครงการจะรู้บริษัทฉันก็ได้เงินไปกินไปใช้สบายแล้วล่ะ
เร็วสิลุงร้อน
แต่แบบนี้เขาเรียกว่าโกงนะครับ
เออไม่โกงแล้วมันจะรวยเหรอ
เอาเร็วสิลุงหรืออยากตกงาน
ครับ
คุณเฟิร์น ถอยไป กวนให้มันดีๆหน่อยค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับเหนื่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะงั้นขึ้นไปกินน้ำข้างบนกันก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะพาไปห้องประชุม
ดีเหมือนกันตรงนี้ร้อนมากเลยแต่ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะคะไปลูกไป
ครับคุณแม่
เชิญค่ะ
ลุง ลุงเป็นคนผสมปูนให้เขาใช่ไหม
ครับ
มันจืดไป ปูนมันจืดไป ต้องผสมปูนอีกนะครับ
แล้วถ้าปูนไม่มี เราใช้แบบนี้ได้เลยไหมคะ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าความเสียหายที่เกิดจากความมักง่ายของเรา มันประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ
ดูจากเอกสารและโปรไฟล์ วันคิดว่าบริษัทเราน่าจะเลือกได้ไม่ยากหรอกค่ะ คุณภาพก็ต่างกันเห็นๆอยู่แล้วค่ะ
ขอบใจมากนะวัน
นี่สรุปเลยหรือเปล่าจ๊ะหนูวันว่าโครงการนี้ใครจะเป็นคนได้
น่าจะสรุปแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอผู้จัดการมา confirm อีกทีนึง
แล้วผู้จัดการจะขึ้นมาตอนไหนละวัน
นี่คุณ
เอ๊ะนี่ผู้รับเหมาคนเมื่อเช้านี่ใช่ไหมคะหนูวัน
ใช่ค่ะ นี่คือคุณใบเฟิร์นผู้จัดการของบริษัทเรา ที่ท่านต้องปลอมตัว เพราะต้องการคัดเลือกผู้รับเหมาด้วยตัวของท่านเองค่ะ
โอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้รู้จักคุณใบเฟิร์น
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
เออไม่ทราบว่าคุณใบเฟิร์นจะเลือกบริษัทไหนเป็นผู้รับเหมาโครงการนี้ล่ะคะ
เอ่อ เรื่องนั้นเฟิร์นคงไม่มีอำนาจตัดสินใจหรอกค่ะ
อะไรนะคะ
ผู้จัดการคะ ยังมีคนตำแหน่งใหญ่กว่าผู้จัดการอีกเหรอคะ
มีสิ ก็ประธานบริษัทของเราไง
ประธานบริษัท
ขอเรียนเชิญท่านประธานบริษัทค่ะ
คุณพระ
นี่มันลุงคนเมื่อเช้านี่
ลุง
ได้ไงอ่ะ
เพราะโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ ฉันจึงต้องมาทดสอบคัดเลือกผู้รับเหมาด้วยตัวฉันเอง
ค่ะ ได้ค่ะ ผู้รับเหมาจะมาวันนี้ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ ให้ปลอมตัวเป็นคนงาน ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเตรียมเสื้อคนงานแล้วก็จะปลอมตัวเป็นผู้รับเหมาค่ะ เพื่อไปทดสอบด้วยตัวเอง ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมผู้จัดการปลอมตัวเป็นผู้รับเหมาแล้วเนี่ย รับสิเยวะ
ฮัลโหลวัน ว่าไง ฮะ จริงเหรอ
นั่นก็แสดงว่า
เราคงไม่ได้งานแล้วมั้งครับคุณแม่
วัน ท่านประธานคะหนูขอโทษค่ะผู้จัดการหนูขอโทษนะคะ
องค์กรไหนก็แล้วแต่ที่มีหนอนบ่อนไส้มีคนชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านองค์กรนั้นก็จะมีแต่ความหายนะเพราะฉะนั้นเธอคงอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกวัน
อย่าไล่หนูออกเลยนะคะผู้จัดการนะคะท่านประธานอย่าไล่ออกเลยนะคะ
ท่านประธานพวกเราขอโอกาสได้ไหมคะ
ใช่ครับ
จำไว้นะพ่อหนุ่มไม่โกงเราก็รวยได้ แต่ถ้าใจอยากจะโกงจริงๆบั้นปลายชีวิตของพวกเขามันก็จะมีแต่ความหายนะ
ท่านประธานคะให้โอกาสพวกเราด้วยค่ะให้โอกาสพวกเราอีกครั้งนะคะท่านประธาน
นะครับท่านประธาน
ขอร้องละค่ะ หนูก็ขอโอกาสอีกครั้งนะคะหนูจะไม่ทำอีกค่ะนะคะ
ความดีมันทำไม่ยากหรอกนะแต่คนเลวไม่ชอบทำกัน หัดทำซะบ้างเถอะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น